สวัสดียามแลงๆหลังเลิกงานนะครับผมพบกับช่างอ๊อดคูโบต้าบ้านดุงนะครับอ่าสิพามาเบิงไอ้ รถที่จอดอยู่นี่นะครับเป็นมือสองทั้งเบิดเลย แต่ว่าเป็นรถที่ลูกค้าจองแล้วนะครับ อนุมัติแล้วซ่อมบำรุงแล้วนะครับแม้กระทั่งเครื่องอัดฟางนะครับ อันนี้จะรอตรวจจากส่วนกลางนะครับนี่ แมนเบิดเลยนะครับประมาณจากสี่สิบกว่าคันนะครับอยู่นี่นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่จองมาเรื่อยๆครับจองมาเรื่อยๆแล้วก็รอคิวซ่อมบำรุงอยู่นะครับสำหรับด้านในนี่กำลังซ่อมบำรุงนะครับกำลังดำเนินการนะครับ แมนเบิร์ดเลยนี่ นะครับผมข้างรถเกียวเครื่องอัดฟางนะครับเนี่ย นี่ครับมันมีหลายจังหวัดครับก็คือทั่วประเทศนั่นแหละนะครับผม อ่าสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีร้อยเอ็ดเอียงกาฬสินธุ์หมู่นี่มีบัตรครับทั่วประเทศครับจักสิว่าจังไหนเนาะนะครับหลายคนก็อาจสิเห็นนะครับว่าติดอยู่ข้างรถนั่นจะเป็นคูโบต้าบ้านดุงนะครับเป็นทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับแต่ส่วนหลายมือสองนี่บอกเลยสุดยอดอีหลี นะครับสนใจอยากได้ก็ทักบอกในคอมเมนต์ครับเดี๋ยวช่างอ๊อดเอาเบอร์เซลไฟขายให้เนาะเนี่ยอย่างคันนี้กับศรีสะเกษนะครับผมตำบลนั้น น้ำคำอำเภอเมืองนะครับเนี่ยเขาจองเป็น L ไอ้ยังก็ แอล สี่สิบ นะครับอันนี้รอคิวสอบบำรุงอยู่นะครับผมพูดนะอยากได้บ่ครับอยากได้ทักบอกในคอมเมนต์นะครับเด้อพูด ไปสิพายางไปเบิ่งข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นซ่อมบำรุงในส่วนของเป็นคีบหรือว่าบุ้งกีหรือว่าไอ้ใบดันนะครับใบดันที่ต้องแบบ เชื่อมหรือว่าแบบดัดไม้นะครับถ้าดัดได้คือดัดครับถ้าดัดบ่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนไม้นะครับ สำหรับรถมือสองนี่ครับรถขุดก็มีนะครับ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่นี่รถคีบ นี่ครับเบิ้งพูดนะ คักบ่จะว่าคันผู้ใดเคยมากก็สิฮู้อยู่ดอกครับแต่ว่าคันผู้บ่เคยมากก็สิโอ้โหคือคักแท้ บ่แม่นลานประมูลเด้อครับเด้อนะครับคูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับผมเบิ่งคุณ อ้าวขันมาเลือกอยู่นี่แล้วขันบ่ถูกใจจักสิเว้าจังได๋ครับเบิดคำสิเว้านะครับผมเอา